นี่นะครับเมื่อนี้ ฝนพารวยก็ได้ เข้ามาหาหลวงพี่เซียนล็อกนะครับ หลังจาก ตัวเลขนะครับ ที่หลวงพี่เพิ่น ล็อกให้นะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับสามตัวบนนะครับ หลวงพี่เพิ่นให้ให้เป็นเลขวิ่งมาหกห้าศูนย์นะครับ หกห้าศูนย์นะครับ มันออกหกศูนย์ห้านะครับ สามตัวบน เข้าคักเข้าแน่เลยนะครับ เลขล่างออก หนึ่งหกนะครับเนาะเลขล่างออกหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ เลขบนออก หกศูนย์ห้านะครับ อาจจะหลวงพี่เพิ่นก็ให้ หก ห้าศูนย์ว่าง่ายว่ากับเขาว่าต่อเฮาซื้อตัวซื้อหยังเข้าเบิด นะครับ ตัวเลขวิ่งนี่เข้าทั้งสามตัวเลยแถม ยังออกอีกนะครับ แถมยังออกเป็นเลขบนอีกนะครับ เอาดีใจนำ เอฟ ซี เพิ่นนะครับเนาะพระอาจารย์เป็นจังไดบ่อวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นได้บ่
อืมนะขอให้โชคให้หมาน
ให้โชคให้หมานนะครับ มื้อนี้ว่าสิมาตามต่อเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าก็ ขอแสดงความยินดีก่อนนะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภ อยากสิซอยนะครับทางครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับ ธูปเทียนนะครับเนาะ เพิ่นก็ยังขาดธูปขาดเทียนนะครับก็โทรมาตามเบอร์นี้เด้อท่านผู้ชม เบอร์ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนใส่ไว้ให้นี่ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญนำครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับ ผู้ละห้าบาทสิบบาทเด้อนะครับได้โชคได้ลาภนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับของหลวงพี่เซียนล็อกนะครับว่าง่ายๆว่า เข้ามาตลอดว่าท่านเถาะ เข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอดก็คือยังไม่เคยพลาดนะครับ ยังบ่ทันได้หลุดอยู่นะครับ ตัวเลขที่หลวงพี่เพิ่นล็อกให้นะครับ ฝนพารวยมาติดตาม นะครับก็คือว่าง่ายๆว่ายังไม่เคยพลาดว่าซั่นยังบ่ทันได้เคยพลาดอยู่ นะครับ โอ้เข้าคักเข้าแน่เนาะพระอาจารย์เนาะ นี่นะครับ เข้าคักเข้าแน่ นะครับ โอ้นะครับ วันที่ นะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่ ฝนพารวยกสิมาตามต่อ ให้ท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ มาแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมก่อน นะครับ โอ้นะครับ แต่ว่าตัวเลขของพระอาจารย์นี่คือบ่ทันได้เคยหลุดจากเที่ยอยู่นะครับเนาะแม่นบ่พระอาจารย์
ก็บ่แน่นอนอืมอืม
โอ้ มันก็บ่แน่นอนแม่นบ่ครับ
อืมหรือบัดหรือแปด
มันก็มีเข้าแหน่หลุดแหน่แต่ว่าพูดถึงนี่ผมมาเห็นนี่ตัวเลขวิ่งพระอาจารย์นี่ยังบ่ทันได้เคยหลุดว่าซั่นตั่ว ตามที่ผมได้มาเห็นนะครับ โอ้ยนะครับนี่แหละ เข้าคักๆหน่อยเด้อนะพระอาจารย์เนาะ
อืม
เข้าคักๆได้โชคได้ลาภคักๆแหน่ งวดหน้าก็สิ ขอให้เข้าอีกเด้อพระอาจารย์เด้องวดหน้างวดสิฮอดนี่
อืมอืม
ครับ
รถปิดแล้ว
นี่นะครับ เอาเบิ้งอีกจักหน่อยเอาพระอาจารย์นี่นะครับ มากับเข่ามาเข่ามาเนาะ
มันก็เลข มันเป็นเลขสี่
ครับ นี่นะมันก็มาเรื่อยๆโอ้บ่คิดว่าสิล็อก
เนี่ย
ครับ
เก้าสี่เจ็ดอันนี้ก็หนึ่งสามเนาะ
ครับ
เขาเจ้าคู่ วัตถุเนาะ อันว่ามันมาเก่า
แต่ว่าตัวเลขวิ่งนี่ว่าง่ายว่าที่ เอฟ ซี เพิ่นต้องการนี่คือต้องการตัวเลขวิ่งพระอาจารย์ว่าซั่นเถาะ นะครับก็ตัวเลขวิ่งนี่ก็เข้านะครับ เข้าสามตัวบนเลยนะครับ หกห้าศูนย์นี่เข้าสามตัวบนเลย นะครับ ตัวเลขวิ่งพระอาจารย์นี่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับยังเป็นหนึ่ง ตัวยืนอยู่ว่าซั่นเถาะก็คือว่า เลขวิ่งพระอาจารย์นี่ยังไม่เคยหลุดนะครับ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ทักเข้ามาถามอยากได้แต่ตัวเลขวิ่งพระอาจารย์และตัวใดตัวใดนะครับ ฝนพารวยก็ ให้เบิ่งนะครับนี่ก็คือว่าง่ายๆว่ายังไม่เคยพลาดนะครับ ตัวเลขวิ่งนะครับ